GarminFenix5X เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ สายชาร์จเป็นของลูกค้าเองนะครับ ตรงนี้จุดชาร์จก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ลูกค้า ทำความสะอาดใช้แอลกอฮอล์เช็ดจน ไม่สามารถที่จะ ชาร์จไฟเข้าได้ ก็เลยส่งมาให้ทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการซ่อมนะครับ สายชาร์จก็ปกติดีนะครับนี่นะฮะก็ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่นนะครับ ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ถอดสายชาร์จก็ได้นะครับ สลับนะครับ นี่นะฮะต่อสายชาร์จก็มอเตอร์สั่นทำงานได้ตามปกติ ตรงนี้ นำไป จับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย นะครับ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้น เซ็นเซอร์ heart rate สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garmin แท้ 100%นะครับ ตรงนี้ก็ต่อสายชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับ มอเตอร์สั่น ทำงานได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ถ้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์ซ่อมได้ 100%แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ